สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบะนะคะ จากร้านเต็นท์รถปฏิพัฒน์ออโต้ วันนี้บะมานำเสนอคันนี้นะคะ เป็นน้องมิราจนะคะ ปี สองพันสิบแปด สีน้ำเงินเดิมโรงงานรอบคันแบบนี้นะคะ ในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คนซื้อเครดิตดีใช้เงินออกรถ หกพัน บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ สีเดิมรอบคันนะคะ คันนี้ภายในนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด นะคะเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่น กว่าโลเองนะทุกคน น้องไมล์น้อยมากนะคะ อ่า เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะ ภายในกว้างมาก ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้เลย มีคิ้วกันสาดให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นส่งรถฟรี ถึงที่ทั่วประเทศทั่วไทยเลยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง หกพัน บาท แล้วก็ได้เงินสดกลับบ้านอีก ห้าพัน บาทนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ที่เก็บสัมภาระก็กว้างนะคะทุกคน ใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามบ้ามาได้เลย เดี๋ยวบ้าทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะคะ สวัสดีค่ะ